อ่ะเจียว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 เจ้าใหญ่เลยดูนะคะ เออพากันเจียวจ้าวเจียวจ้าวอะไรเจียวจ้าวเพราะว่าเห็นตำแยแมวค่ะ วันนี้พี่ชไหนใจดีเอาตำแยแมวมาให้อีกแล้ว เอ๊ะอย่าแกล้งน้องนะลูกอย่าแกล้งน้อง แล้วก็ได้กินได้กินได้ยินก็เลยพากันเจียวเรียกแม่เนี่ยค่ะพากันลุมล้อมแม่รอแม่เอาให้ เดี๋ยวเอาตำแยแมวให้เด็กๆกินก่อนนะคะ อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งข้างบนข้างนอกหลังบ้านก็เจียวนะคะหลังบ้านก็เจียว อ่าเร็วๆกินเร็วกินเร็วแม่ยายเต็มบ้านเลยนะคะ ดูสินะคะดูพ่อแม่ดูเอานะ เออเออยังไม่ทันได้กินเลยก็เกือกกิ้งแล้วพี่สาย พี่สายยังไม่ทันได้กินก็เกือกกิ้งแล้วเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ พ่อพ่อแม่ดูเอาเด็กๆดีใจแค่ไหนได้กินตำแยแมวนะคะ นานๆได้กินทีเนาะ แม่กิ่งก็จะพี่เขาก็ใจดีนะคะเก็บมาให้เด็กๆทุกเดือน ก็เดี๋ยวพี่เขาจะเก็บมาให้เด็กๆทุกเดือนค่ะ แล้วก็จะให้กินคะสลับกันกับเอ่อไผ่เงินเนาะ กินคะสลับกันกับไผ่เงิน ดูนะคะเต็มบ้านเลย ยาวไปทั้งแถบเลยนะคะ หลังบ้านก็ละงมกัน ดูกลุ่มนี้กลุ่มนี้มีใครได้ที่หรือยัง มีใครได้ที่หรือยังลูก อะตุนตุน ตุนตุนเป็นยังไงลูก ฮะตุนได้ตุนได้ที่หรือยังคะคนสวย ปล่อยให้พวกเขากินกันไปก่อนนะคะ ปล่อยให้พวกเขากินกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสักพักค่อยกลับมาดูนะคะว่า จะเป็นสภาพยังไงบ้างจะนอนเกือกกิ้งกันแค่ไหน เยอะมากๆเลยนะคะเยอะมากๆเลย พี่ชไหนเอามาให้เยอะมากๆเลยก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่นึกถึงเด็กๆตระกูลทอง เดี๋ยวแม่กิ่งจะเอาไปให้เด็กหลังบ้านกันก่อนค่ะ เดี๋ยวไปให้เด็กหลังบ้านกันก่อนพี่สายอย่าแกล้งศัตรูนะลูก นะพี่สายห้ามแกล้งศัตรูนะแบ่งกันกินนะลูกเยอะแยะเลย อ่ะน้ำพาน้ำพาน้ำพาลงมากินมาลูกมา น้ำพากินเป็นไหมลูก กินเป็นไหมคะคนสวยลงมากินตำแยแมวเร็วมา ส่วนอันนี้คือเด็กหลังบ้านนะคะเด็กหลังบ้านอ่ะแบ่งกันกินลูกแบ่งกันกิน เด็กหลังบ้านก็กินกันใหญ่เหมือนกันนะคะ อ่ะแบ่งแบ่งแบ่งกันกินเยอะแยะเลย ดูชิเนี่ย ดูชี้ดูชี้อันนี้พี่ซับ แล้วก็วันนี้แม่ก็มีให้กินขนมขบเคี้ยวด้วยนะคะให้กินขนมขบเคี้ยวอ่ะกำไรทองกำไรทองดูน้ำโชค น้ำโชค แม่ยังไม่ได้เปิดไฟโซนโน้นนะคะ กำไรทองก็กินใหญ่เลยนะคะ มุมนี้จะเป็นพี่ซับ แบ่งๆกันกินลูกแบ่งๆกันกิน เยอะแยะเลยลูกเยอะแยะเลยนะ หลังบ้านจะกินมุมใครมุมมันนะคะอันนี้เคนตะเคนตะกินอยู่ในกรงนะคะไม่เอาสอดเข้าไปให้ อันนี้ทองเอกกับทองทิวนะคะ นี่ทองสร้อย อ่ะถุงทองอันนี้ถุงทองถุงทองก็กินใหญ่เลยนะคะ ถุงทองกินใหญ่เลยเหมือนกัน พากลับเข้ามาดูในบ้านนะคะ กลับเข้ามาดูในบ้านทองแท่งทองแท่งก็กินใหญ่เลยนะคะ และส่วนกลุ่มนี้เป็นยังไงลูกฮะ เริ่มได้ที่กันหรือยัง ฮะพี่สายพี่สาย พี่สายได้ที่ยังลูก ฮะ พี่ทองก้อนจะกินข้างบนต้องให้แม่เอามาให้ข้างบนนะคะ ไหนไหนไหนได้ที่กันหรือยัง พี่สายเริ่มนอนเอกเขนกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะเข้าเทศกาลสงกรานต์แล้วแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ ขอให้พ่อพ่อแม่ทุกท่านที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดกลับบ้านกันนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนขอให้ทุกท่านปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดทุกๆท่านค่ะแล้วขอให้ เอ่อมีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ ที่ได้ไปเจอเจอครอบครัวเนาะ บางท่านก็อาจจะทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ไป เอ่อ เจอญาติพี่น้องที่ต่างจังหวัด แม่กิ่งก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ แต่ตอนนี้คือตุนตุนของเราค่ะให้ดูตุนตุนของเรา เริ่มเกือกกิ้งกันแล้วค่ะทองหยดก็เริ่ม อ่าดูดูลูกสาว ให้ดูลูกสาวนะคะ ตอนนี้มีคนที่ฟินที่สุดน่าจะเป็นสตูลนะคะมุมนี้เป็นสตูลกับนำชัย สตูลกับนำชัยสตูลฟินมากเลยค่ะ นอนเป็นกองเลยค่ะ เห็นแล้วเอ็นดูนะคะ เออตรงโน้นทำไมกันลูก ฮะ อะทองเต็มทองเต็ม ทองเต็ม มามา น้ำพากินนะลูกนะ น้ำพาก็กินนะคะ อันนี้แม่ทองเพิ่ม กลุ่มนี้แม่ต้องเอามาให้ตามบนโต๊ะเลยนะคะอะตัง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 ลูก ตังตังคึกตังตังกินไปแล้วนะคะ กินไปแล้ว ว้าลูกสาว เว้ยลูกสาว ทองมั่นค่ะทองมั่นดูดูทองมั่นเขา น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะคะทองมั่นเนี่ย สาวขี้อ้อนอีกคนนึงนะคะอ้อนทั้งแม่กิ่งอ้อนทั้งแม่ของเขาแม่ทองมา น้ำชัยน้ำชัยยังไม่ได้ฟินนะคะ อ่ะพี่ทองก้อนไม่กินเหรอลูกฮะ อ่ะพี่ทองก้อนไม่กินเหรอครับ ดูตูนน้อย <laughs> โอ้ยลูกสาวแม่เนี่ย ฮะ ฮะรู้สึกจะฟินมากกว่าใครนะลูกตุนตูน ฟินมากกว่าใครนะหนูเนี่ย อืมแย่คนโน้นคนนี้นะคะ กินไปฟินไปนะคะ กอดไว้เยอะเลยลูกตุนตูนฮะ จองคนเดียวไว้เยอะเลยอ่ะลูก ไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยเหรอ ฮะตุนตูนไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยเหรอลูกทองอ้น ขอขอขอทองอ้นกินหน่อยนะลูกนะ นะตุนตูนขอทองอ้นกินหน่อยนะ ปล่อยให้ละเลงแบบนี้กันไปเลยนะคะทั้งคืนเลยวันนี้ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้แม่กิ่งค่อยเก็บทีเดียวนะคะ ยังไงบ้านก็ยกให้พวกเขาเลยไปแล้วเนาะ เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่พวกเขาค่ะ แม่มีหน้าที่อย่างเดียวคือคอยตามเก็บนะคะ นี่แหละมนุษย์แม่อย่างเราค่ะ รักเขาแล้วก็ต้องยอมทุกอย่างเหมือนอย่างที่ เอฟ ซี บางท่านบอกนั่นแหละ พอเรารักเขาแล้วเราก็ยอมได้ทุกอย่างค่ะ สองคนพี่น้องกินอยู่หน้าบ้านนะคะ สองคนพี่น้องทองคูณกับทองมณีกินอยู่หน้าบ้าน กินไปชมวิวไปครับ ช่วยตื่นแล้วเหรอลูก
ไม่
อ่ะตื่นแล้วมามามาแม่เอาตำแยแมวมาให้กินโอ้ย เอาตำแยแมวมาให้กินนะครับ ครับครับครับกินไปอย่าบ่นกินไปอย่าบ่น ฮะ
ดื่มแล้วขับอาจเปลี่ยนคุณเป็นฆาตกร
กินไปอย่าบ่น ได้กินครบทุกคนนะคะพ่อพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ปิดท้ายที่สุดหล่อบุญช่วยนะคะ บุญช่วยขี้บ่น ฉายาเขา ฉายาเขาจอมขี้บ่นค่ะเพราะว่าเขาจะชอบขี้บ่นขี้โวยวายเนาะ แม่กิ่งขอบคุณพี่ชนายอีกครั้งนะคะที่เอาตำแยแมวมาให้เด็กๆได้กินในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้กับเด็กๆตระกูลทองนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูโฆษณาให้เด็กๆหน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ